กราบสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับผม เจดาวเทียมนั่นเองนะครับนำสาระความรู้ดีๆเกี่ยวกับพระเครื่องมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้เนี่ยเจจะมีพระเหรียญนารายณ์นะครับ มาให้ดูนะครับว่าถ้าเป็นพระแท้อยู่ในเลี่ยมเนี่ยเราจะดูได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเป็นอย่างไรไปรับชมพร้อมกันเลยครับไป
เจดาวเทียมรับเช่าพระให้ราคาสูง ท่านใดมีพระเครื่องส่งเข้ามาทาง ไลน์ แอทเจดาวเทียม หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ
เอาละครับ เจมีเหรียญนารายณ์ทรงครุฑนะครับทั้งหมดสองเหรียญนะครับเหรียญนี้เนี่ยจะมีการสร้างทั้งหมด หมื่น เหรียญนะครับโดยมีการต่อโค้ดมะที่เป็นโค้ดวัดป่านะครับทั้งหมด สองพัน เหรียญแล้วก็จะมีโค้ดเจ็ดนะครับที่เป็นของวัดสุทัศน์เนี่ยทั้งหมดอีก แปดพัน เหรียญนะครับอ่ะโดยวันนี้เนี่ยเจนำของวัดสุทัศน์มาทั้งหมดสองเหรียญเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดพร้อมกันเลยนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เนี่ยถ้าอยู่ในเลี่ยมแล้วเราจะดูแท้ได้ไหมนะครับอ่ะเดี๋ยวเริ่มจากเหรียญแท้กันก่อนนะครับอ่ะเหรียญแท้สองเหรียญเลยแหละ แต่เริ่มจากเหรียญไม่เลี่ยมก่อนแล้วกันนะครับเจเนี่ยบอกเสมอนะครับว่าถ้าเราได้ดูเหรียญแท้เนี่ยให้เราดูข้างๆนะครับ ให้เราหยิบก่อนเลยว่าถ้าเหรียญไม่บวมเนี่ยถือว่าใช้ได้แล้วนะครับองค์ประกอบพระแท้เนี่ยถือว่าค่อนข้างสูงนะครับแต่ว่าอย่าเพิ่งไว้ใจง่ายๆนะฮะให้เราหยิบมาส่องนะครับดูรายละเอียดนะครับ คุณดูเม็ดตานะครับ เม็ดตาคุณเห็นบริเวณซ้ายมือไหมครับถ้าเม็ดตาจากซ้ายมือเรานะคุณจะเห็นเส้นเสี้ยนนะครับวิ่งออกมาจากเม็ดตาแบบนี้นะครับ ต้องถือว่าเป็นความคมนะครับความคมมากๆนะครับเส้นเสี้ยนจะคมมากๆนะครับ ผมให้ดูเส้นเสี้ยนนะครับที่เม็ดตานะครับแล้วก็บริเวณแขนหลวงปู่เห็นไหมครับถ้าพระแท้เนี่ยจะคมนะครับจะคมนะครับแต่ว่าไม่ใช่พระเก๊จะไม่มีนะครับสามารถติดได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าจะไม่คมเท่านี้นะฮะเรามาดูองค์เลี่ยมกันบ้างนะครับนี่ครับ วันนี้เจหยิบมาให้ดูนะครับนี่ครับเห็นไหมสิ่งแรกที่เราเห็นเลยนะครับเม็ดตาของเขานะครับจะคมนะครับบริเวณไหล่เนี่ยแขนเขาจะคมเห็นไหมครับ อ่าคือด้วยความที่เป็นพระเลี่ยมนะครับเราไม่สามารถดูขอบตัดได้เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราลองดูรายละเอียดข้างนอกให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อ่าทีนี้เจอยากให้โฟกัสไปที่โค้ดนะครับ โค้ดเนี่ยจะต้องเป็นการตอกลงไปแบบนี้นะครับการตอกกับการหล่อในพิมพ์เนี่ยรายละเอียดเขาจะไม่เหมือนกันอยู่แล้วนะครับการตอกเนี่ยคุณเห็นไหมอาจจะต้องมีแบบติดชัดเข้มมั่งไม่เข้มมั่งอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าการตอกเนี่ยอยู่ที่แรงมือนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องมาดูนะครับคร่าวๆว่าเออถ้าตอกแบบเนี้ยก็ถือว่าโอเคนะครับดูเป็นการตอกนะครับเพราะว่ามีการบวมมีการปิ้นลงไปนะครับของการตอกนะอ่ามาดูเหรียญนี้กันบ้างนะครับ เจอยากให้จำตัวเลขเจ็ดไว้นะครับของเก๊เนี่ยทำเลขเจ็ดได้ไม่เหมือนนะครับรุ่นนี้เก๊ดีนะครับเก๊ดีเลยนะฮะ เนี่ยจำเลขเจ็ดเอาไว้ห่างเขาจะต้องเป็นแบบนี้นะความหนาประมาณนี้นะครับอ่าก็จดจำได้นะครับโดยรุ่นนี้เนี่ยผิวเขาจะออกเป็นมะละมะละนิดนึงนะครับให้จดจำนะครับจะไม่ตึงเปรี้ยขนาดนั้นนะฮะ อาจจะด้วยเนื่องจากแผ่นโลหะด้วยนั่นเองนะครับอ่าทีนี้นะครับเรามาลองดูรายละเอียดด้านหลังกันบ้างนะครับ อ่ะ ด้านหลังนะครับ เจก็อยากแนะนำนะครับ ให้พี่ๆเนี่ย ดูนะครับ องค์นารายณ์นะครับ องค์นารายณ์เนี่ย หน้าเขาจะเป็นประมาณนี้นะครับ เห็นไหม อาจจะไม่ได้กลมตากลมคมชัดขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า ดูสิ รายละเอียดต่างๆเนี่ย เขาจะต้องแบบ ยึกยักยึกยักของเขานะครับ เนี่ย นารายณ์ทรงครุฑนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ จะไม่ได้ตึงเปี้ยมากๆนะ แต่ว่าพวกตัวหนังสือต่างๆเนี่ยจะคมเห็นไหมครับ วัดบ้านจานเนี่ยเขาจะขึ้นมาเป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ ทั้งสองฝั่งนะครับ จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จุดหนึ่งที่เจแนะนำให้จำได้นะครับ ก็คือ เอ่อ ตรงนี้ครับ ตรงคำว่าสีเนี่ยเห็นรอเรือไหมครับ รอเรือเนี่ยเขาจะมีเส้นขีดนะครับ เส้นขีดไปหาสอเสือเห็นไหม นี่ถ้าตะแคงดูชัดๆเนี่ยจะทำให้เห็นง่ายขึ้นมากเลยนะครับ อ่า ทีนี้เรามาลองดูเหรียญเลี่ยมกันบ้างนะฮะ นี่ครับ ดูหน้าองค์นารายณ์ก่อน นี่เห็นไหม จะไม่เป็นเม็ดตาคมๆแบบนี้นะครับ เขาก็จะเป็นรายละเอียดปกติของเขานะครับ นี่ทรงครุฑแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงตัวหนังสือกันบ้างนะครับ จะต้องชัดนะ จะต้องชัด อ่า โอเค นี่เห็นไหม ตัวหนังสือเขาขึ้นเป็นแท่งนะครับ อย่างที่บอกนะ ก็ถือว่าคมชัดใช้ได้เลย ทีนี้เรามาลองดูตรงคำว่าศรีสะเกษมั่ง นี่เห็นไหม ตรงรอเรือเนี่ย ขนาดตะแคงข้างเราก็จะยังเห็นนะครับ เส้นเสี้ยวบางๆนะครับ อันนี้อยู่ที่การเก็บรักษาด้วยนะครับ บางทีเนี่ยอาจจะทำให้ผิวเนี่ยเปิดทำให้มองชัดยากขึ้นก็มีส่วนนะครับ จุดหนึ่งที่เจก็แนะนำนะครับ คุณเห็นตรงมุมนี้ไหม เขาจะมีเหมือนเส้นมีความจิกลงไปนะครับ ตรงนี้ก็ เป็นหนึ่งในเจว่ามีเกือบทุกเหรียญนะครับ มีเกือบทุกเหรียญนะครับ แต่ถ้าไม่มีอาจจะเป็นพระแท้ก็ได้นะ แต่ว่าเป็นเหมือนเจเชื่อว่าเป็นตำหนิของบล็อกนะครับ นี่อ่ะเอาเหรียญนี้ให้ดูชัดๆนะครับ นี่เห็นไหม เห็นรอยจิกนี่ไหมครับ รอยจิกเนี้ยมีเกือบทุกเหรียญนะครับ เกือบทุกเหรียญนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็อาจจะเป็นพระแท้อยู่นะ อ่ะ สุดท้ายนะครับ ก็คือที่เจอยากแนะนำก็คือถ้ามีโอกาสได้ดูขอบตัดนะครับ ดูขอบตัดแล้วจบจริงๆครับรุ่นนี้นะครับ โดยขอบตัดของเขาเนี่ยจะต้องเป็นเหมือน มะละมะละแบบนี้นะครับ เห็นไหม เขาจะเป็นมะละแบบนี้ จะไม่มีเขี้ยวหักปลายใดๆทั้งสิ้นนะครับ จะเป็นมะละแบบนี้นะครับ ตลอดนะครับ ตลอดทั้งเหรียญนะครับ นี่ เห็นไหม เห็นไหม นี่คือเอกลักษณ์ของตัวตัดเหรียญอะไรที่เป็นพระแท้เลยนะครับ จะไม่มีการเป็นตัวโค้ดครึ่งหนึ่งแล้วก็มาหักปลายครึ่งหนึ่งนะครับ อันนั้นเจมองว่าเป็นพระเก๊โอกาสเป็นพระเก๊สูงเลยนะครับอ่ะ อันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะครับ เจอยากทำคลิปที่มันไวๆนะ ดูง่ายๆภายใน ห้า นาทีนะครับ ก็ถ้าท่านใดมีเหรียญนารายณ์ทรงครุฑนะครับ เจก็ยินดีรับเช่านะครับ ก็เหรียญรุ่นนี้เนี่ยเล่นหากันประมาณราคาขายก็อาจจะประมาณหมื่นต้นๆถึงหมื่นกลางๆนะครับ อาจจะไม่ค่อยเกินนี้ถ้าเป็นโค้ดเจ็ดนะนะครับ ก็เจยินดีรับเช่านะครับ ส่งรูปเข้ามาทาง ไลน์ แอท เจดาวเทียมได้เลยนะครับ ถ้าท่านใด ชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เจด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวมีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆเนี่ยเจจะนำมาสอนมาเล่าไปให้พี่ๆฟังพร้อมๆกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย